ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อจำเนียรนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC จะเห็นคลิปของพ่อจำเนียรตั้งแต่ต้นงวดนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาเอาแนวทางของพ่อจำเนียรหรือพ่อใหญ่จำเนียรนี่เพิ่นเป็นพ่อของพี่สะใภ้นนทิยาเพิ่นอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองพลนะคะ เพิ่นให้09นะคะ เลขออก09ล่างนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่หรือพ่อจำเนียรนี่เพิ่นบ่ถูกนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อแต่บนนะคะ เลขออกล่างเพิ่นก็บ่ได้โชคดีนะคะสำหรับมื้อนี่อะไรคลิปแรกนนทิยาไปตามตั้งแต่งวดต่องวดนะคะพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้เลข3ตัวมากคือ970นะคะ เพิ่นให้คลิปแรกตั้งแต่ต่องวด970นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นโค้งสุดท้าย เพิ่นกะไห้มาเน้นๆ2ตัวบนคู่หนึ่ง2ตัวล่างคู่หนึ่งนะคะ เป็นเลขความฝันนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อจำเนียรในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อัน ลุง พอจำเนียรมาไป
มาแล้ว
เว้าน้ำพ่อใหญ่เนี่ยค่ะ
เอาตัวบ่มีเฟซเท่าติคือบ่โทรเฟซโทรหยัง
บ่ได้เล่นเฟซโดนแล้ว
เจ้ของมันบ่เปลี่ยนเงินสิสนอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาคือว่าเปิดกล้อง
คือ บ่เบอร์ไหม
เปิดกล้องมาเปิดกล้องอีก นี่ผมเปิดกล้องไปเลย
บ่ได้เปิดกล้องอันนี้โทษธรรมดาพ่อใหญ่
โอ้
พ่อใหญ่หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อัน FC เพิ่นโอนเงินมาให้500 บาท
เออ
เพิ่นก็ให้พ่อใหญ่300ให้นนทิยา200นนทิยาบ่เอาก็ยกให้พ่อใหญ่หมดเลย
เออ
โอนเข้าบัญชีพี่นางนิดแล้วให้พี่นางนิดไปกดให้เด้อค่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยอยากถามว่าโค้งสุดท้ายพ่อใหญ่ฝันบ่
เออโค้งสุดท้ายก็ฝันอยู่
ฝันว่าจังใดเว้าให้ FC ฟังนำแน่ตอนนี้หนูอัดคลิปอยู่
บาดนี้ ฝันว่าจังซี่ไปจะว่าไปไสมา
ค่ะ
ขี่เกียมผันมา นงเสียแขนหน้านะขี่เกียมผันมาจะมาใส่แลนเขาแย่เดียยุบยุบไปนี่หยังแย่แขนเสียกูเนี่ยว่า
จิ้งจก
ก็เลยกำมึงเป็นขี่เกียมมาเนี่ย
ค่ะ
ออกมามันมีใครมาพร้อมเฮา
อ้าว
ขี้เกียจจังไหนมาใครเลยแขนสองคนนึงนะว่าสนุก
อืม
มันก็ที่สิตีเขากันอยู่ตัวแม่นบ่
<laughs> แม่น
แม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
คือ ฝันจังได๋ฝันแปลกๆไปจังซั่นเนาะ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
บานี้มือ
ค่ะค่ะ
ขึ้นมื้อเช้านี่ ของน้ำตี 3:30เนาะเลยมานอนอีก
ค่ะ
มาฝันตี 5สุดท้ายปะเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าจักว่ามีหญิงมาใส่ปะนะมากอดเฮานะ
อืม
กอดเฮาเฮาเลยยู่ออกนะยู่ออกไปถือกันนุ่มเขา
ค่ะ
เขาเลยเดี๋ยวเงินเฮาเดี๋ยวหลายมันได้เอาเสียว70พะนะว่า
อืม เอา
ไม่70บ่ได้หรอมันบ่มีหรือจังไดเสียจังไดมาแต่เท่าใดกันก็บ่มีดอกเงินมาซั่นดอก
ค่ะ
มื้ออื่นได้เว้ากันเด้อเสียวนำ70พะนะบ่มีบ่ได้เว้าดอกคันเอา70บ่ได้เว้ากันดอกว่าซั่นดอก จังซั่นเอาข่อยเดี๋ยวนำเจ้า50เด้อพะนะอื่นเว้ากันพะนะ
อื
อันนี้คือสิเป็นเลขลางตัวนี้เด้อ
ม โต50บ่พ่อใหญ่
ตัวนี้คือสิเป็นเลขลาง แต่ว่าจะซื้อหลายเด้อซื้อ แนวทางไปซื้อหรอก เป็นแนวทางไป
พ่อใหญ่ให้ล่างนี่เป็น50หรือเป็น70
50
50ล่าง
มันไปกำของเขาเดี๋ยวเงินเขาเล่นรถลงมาเขาเดี๋ยวแค่อยากเขาเดี๋ยว70
ค่ะ
เสียงสั่นข่อยน้ำเจ้า50นะเพื่อนไปออกกันมานาเสด็จขึ้นโอ้ยตกใจหมดวันเสียเงินนี่
<laughs> อ่ะแล้ว70นี่เป็นบนบ่พ่อใหญ่
70นี่เป็นบน มันลดมาจาก70มามันว่าเจ็ดสั่นกับ70บ่ก็เดี๋ยว50กันนะมันต้องลดมามันเป็นเลขลางมันเป็นว่า
อืม
50เนี่ย
แล้วเลขสามตัวเลขสามตัวพ่อใหญ่ตีว่าเป็นตัวได้ค่ะ
50มัน เลข3ตัว50เนี่ย คือ850
เลขสามตัวบน อัน 70 ไหม
บนก็คือตัวเก่าล่ะตัวเก่าล่ะบนตัวเก่าล่ะ
เป็น970คือเก้ามันบ่ค่ะ
970นี่เก่าล่ะ แต่ว่าหาซื้อ70บ่ได้ลอตเตอรี่ก็ได้แต่จะ 9779
อืม ค่ะ
ตัดซื้อเอาเด้อจังได๋ก็ได้ มันเฮ็ดเท่าคือว่าหั่นล่ะมันบ่ตัดซื้อสิบ่ได้ มันบ่หลายตัวเขาตัดซื้อมันอันนี้เอา
ตัดซื้อนี่ต้องซื้อบนล่าง70 07 05 50แม่นบ่พ่อใหญ่ร้านเข้าใจถือบ่
แล้วแต่ แล้วแต่สิตัดเอา ตัดถือก็ได้ท่านตัดบ่ถือก็บ่ได้ท่าน
อืม <laughs> เลขมันบ่หลายตัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
แต่ละครั้งนี่พ่อใหญ่สิฝัน ต้องงวดแล้วก็ฝันใกล้ๆเลขออกแล้วก็จบเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นท่านล่ะ
บ่ฝันอีกแน่เนาะ
มื้อคืนนี่ผู้เมียขึ้นตี 5เนาะสั่นหมดเจอสิว่าจะให้เสียเงินเนาะเขาเดี๋ยวน้ำ 50บ่น่ะ
อืม อืม
ไอ้มื้อไปเว้ากันเด้อว่าซั่นว่า
คันแม่นเพิ่นบ่ว่า
เสดอขึ้น
คันแม่นเพิ่นบ่ว่า50นี่ไปกำนมมันก็50ได้เนาะพ่อใหญ่
เออนั่นล่ะดีไว้นั่นล่ะอันนู้นเขา50เขาเลยว่าเดี๋ยว50เดี๋ยวนั่งกันบ่ดอก70เดี๋ยวน้ำ50กันนะ
อืม
มันคือเข้ากันจังซี่บัดเนี่ย
อืม
แต่ว่าลองๆมึงจะเอาหลาย
จ้า
มันเป็นงวดที่3แล้วบ่ทันมั่นใจปานใดหรอก
ค่ะ แม่นพ่อใหญ่เป็นแนวทางล่ะค่ะเพราะว่า
เออเป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่นำซื้อลอตเตอรี่อยากให้ซื้อลอตเตอรี่มันหลาย
ก็บ่มีผู้ใดรู้ ค่ะ FC เพิ่นก็อยากให้ตามเพิ่นก็อยากรู้ว่า
เออบ่หยังดอก
ที่เพิ่นโอนเงินมาเพิ่นก็อยากรู้ว่าฮอดมือฮอดถึงมือแล้วบ่ถึงมือพี่นางเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นไปในเมืองเดี๋ยวเพิ่นกดมาให้พ่อใหญ่เพราะว่าหนูโอนเข้าบัญชีเพิ่นแล้ว
เออ เออบ่หยังดอก
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อจำนี่ล่ะเป็นแนวทางเด้ออย่าซื้อหลาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าซื้อหลายมันสิมันหลาย
ค่ะลองเป็น
ให้ตั้มเด่นๆตั้มนี่บ่ให้หลายตัวดอก
ค่ะเป็นสีสันบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
เออให้สองตัวเท่านี้ล่ะ แล้วแต่สิตัดเอาว่าหั่น
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เอาขอบคุณเด้อเอาละ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อจำเนียนหรือพ่อใหญ่จำเนียนนะคะนนทิยาเอิญพ่อใหญ่เพิ่นเป็น พ่อของพี่สะใภ้นนทิยานะคะเพิ่นเป็นคนจังหวัดขอนแก่นอยู่อำเภอพลนะคะสาเหตุที่ได้เจอเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมางานศพ หลานเขยนะคะแล้วก็ เพิ่นหลังจากงานศพแล้วเพิ่นก็ต่อเป็น งานบวชเลยก็เลยได้อยู่เป็นอาทิตย์นะคะก็ได้คุยกันงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้909นะคะเพิ่น ให้909คือตัวนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขก็ออก09ล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้คลิปแรกที่นนทิยาสัมภาษณ์ไปพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้70หรือ970นะคะหลังจากนั้น เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาฝันอีกนะคะ เพิ่นก็ว่าเลข2ตัวนี่ เป็น70หรือ50ล่างนะคะ70อาจจะเป็นบน50อาจจะเป็นล่างทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พ่อจำเนียนหรือพ่อใหญ่จำเนียนเพิ่นบอกว่าเลขมี2คู่แต่ว่าย่ามซื้อลักษณะการซื้อก็ให้ซื้อล่างซื้อบนกลับน้ำนะคะนนทิยาก็ตามให้แล้วนะคะสำหรับ FC ที่โอนเงินมากะนนทิยาก็โอนเข้าบัญชีพี่สะใภ้ พี่สะใภ้ก็เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกสาวของพ่อจำเนียนนะคะเดี๋ยวเพิ่นก็จะไปกดให้ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีในทางของพ่อจำเนียนนะคะ